สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมโครงการบ้านกลางเมืองดิ อิดิชั่น บางนา วงแหวนทำเลที่ตั้งบนถนนบางนาวงแหวน ซึ่งเชื่อมต่อไปยังถนนสายสำคัญ เช่นบางนา ตราด และวงแหวนกาญจนาภิเษกใกล้แหล่งงานแหล่งช้อปปิ้ง และโรงเรียนชั้นนำ เน้นการสร้างชุมชนที่เป็นมิตร พร้อมพื้นที่ส่วนกลางที่ครบครัน เช่นคลับเฮาส์ว่ายน้ำฟิตเนส สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ และพื้นที่สีเขียวที่ช่วยให้ผู้อยู่อาศัยใกล้ชิดธรรมชาติ ซึ่งเป็นบ้านแฝด 3 ชั้นบนเนื้อที่ 38.5 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 218 ตารางเมตรออกแบบ ด้วยสไตล์ที่ทันสมัย และหรูหราเพื่อรองรับการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ เน้นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งภายในและภายนอกบ้าน ชั้นแรกจะมีห้องโถงห้องครัวห้องนอน 1 ห้องและห้องน้ำ โดยห้องโถงขนาดใหญ่สามารถแบ่งโซนเป็นที่นั่งกินข้าวกับที่นั่งเล่น มาต่อกันที่ห้องครัวจะให้พื้นที่เพื่อใช้วางเฟอร์นิเจอร์และตู้เย็นกั้นด้วยกระจก หลังบ้านกว้างสามารถต่อเติมหลังคาและวางเครื่องชักผ้าได้ ห้องนอนชั้นหนึ่งจะอยู่ติดกับห้องน้ำชั้นหนึ่ง โดยมีพื้นที่ขนาดพอดีมีบานกระจกให้มองเห็นภายนอกและให้แสงเข้ามา ห้องน้ำจะมีอ่างล้างหน้ากระจกและฝักบัวมาให้ โดยตรงพื้นที่อาบน้ำจะแบ่งระดับต่ำกว่า ชั้น 2 จะมีพื้นที่นั่งเล่นห้องนอนและห้องน้ำภายในตัวห้องนอน โดยห้องนอนจะมีที่กั้นสามารถแบ่งพื้นที่เป็นพื้นที่ทำงานกับพื้นที่นอนได้เพื่อการพักผ่อนแบบมีประสิทธิภาพ ห้องน้ำแยกโซนกั้นด้วยกระจกและมีอ่างแช่น้ำมาให้ทำให้รู้สึกได้พักผ่อน โซนนั่งเล่นสามารถวางโซฟาและโต๊ะได้สามารถออกแบบโซนนี้ได้ด้วยตนเอง ชั้น 3 จะมีห้องนอน 2 ห้องและมีห้องน้ำภายในตัว ห้องนอนแรกกว้างขวางไม่อึดอัดและหน้าต่างบานใหญ่ มองเห็นวิวภายนอกได้เพื่อให้คุณได้พักผ่อน ห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งมีอ่างล้างหน้ากระจกและฝักบัวมาให้พร้อม ห้องนอนที่ 2 เล็กกว่าห้องแรกมีบานกระจกทำให้ไม่ทึบแสง สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ